นับถอยหลัง 7HD ก้าวสู่ปีที่ 59 วันนี้ 35gag ขอพาไปดูตำนานการฉีกทุกความมัน กับมวยไทย 7 สี รายการกีฬาที่ออกอากาศยาวนานที่สุดในประเทศไทย บ่ายวันอาทิตย์ เสียงเป้งตีระฆังก้องกังวาน เวลาประจำของมวยไทย 7 สีที่อยู่คู่สถานีมาตั้งแต่ปี 2513 ภายใต้คอนเซปต์เข้าชมฟรี ฉีกทุกความมัน บรรยากาศกองเชียร์ไม่ต้องพูดถึงทั้งหน้าเวทีและหน้าจอ สนุกตื่นเต้นลุ้นกับการออกอาวุธหมัดเท้าเข่าศอก และอีกหนึ่ง signature ที่มาคู่กับเสียงระฆัง ก็ต้องเป็นเสียงโฆษกเปิดรายการ โอ้โห รุ่นพ่อรุ่นแม่อาจจะคุ้นเคยกับเสียงคุณวิเชียร นีลิกนนท์อดีตผู้บรรยายและพิธีกรรุ่นเดอะ ส่วนรุ่นเราเสียงที่คุ้นหูก็ต้องเป็นคุณต๋อมสิริสารผล ตลอดเวลาที่ผ่านมามวยไทย 7 สีได้เดินทางมาพร้อมกับทุกคน แฟนมวยคนไหนโตมากับมวยไทย 7 สีบ้าง มาเล่าความประทับใจในคอมเมนต์ได้นะครับ